คำว่า Public Key กับ Private Key เนี่ยมันจะเป็นกระบวนการในการที่เอาไว้รักษาความปลอดภัยในระบบบล็อกเชนของพวก Cryptocurrency แล้วก็ Digital Asset อื่นๆเนาะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้จัก Public Key กับ Private Key เนี่ยถ้าเราใช้งานเนี่ยให้เรารู้อย่างนี้แล้วกันว่า เวลาที่เราส่ง ตัว wallet address ให้คนอื่นเนี่ยมันก็คือให้คนทั่วๆไปเห็นมันคือ Public ใช่ไหมไอสิ่งนั้นแหละมันคือ Public Key ส่วนตัวที่เป็น Private Key มันคือส่วนที่เราต้องเก็บเราห้ามให้ใครรู้นะ อันเนี้ยเป็นกฎเลยว่าถ้ามีคนรู้ Private Key เราเนี่ยเขาจะสามารถเข้าถึง Digital Asset ของเราได้ แล้วเวลาที่มีการโอนเงินเข้ามาในกระเป๋าที่เราให้คนอื่นเขาโอนเนี่ยที่เราเรียกว่า wallet address เนี่ยหรือว่า Public Key เนี่ย มันจะมีแค่คนที่มี private key เท่านั้นที่จะไขและเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราส่งให้คนอื่นโอน ไม่ต้องใช้กุญแจนะเขาจะมาหย่อนเหมือนเราเขาหย่อนจดหมายลงตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านอ่ะไม่ต้องใช้กุญแจใช่ไหมแต่เวลาจะมีคนไปไขเอาจดหมายออกจากตู้กุญแจหน้าบ้านต้องมีกุญแจ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งนี้เราต้องเข้าใจนะว่า private key เนี่ยห้ามเปิดเผยให้คนอื่น มันเป็นกุญแจอันเดียวที่จะสามารถเข้าถึง Digital Asset ของเราได้ รูปแบบของ private key เนี่ยเราอาจจะมองไม่ออก แต่ให้เรานึกอย่างนี้แล้วกันว่าคำที่เราจด 24 คำ 12 คำ อย่างเวลาเราใช้ MetaMask นะครับ หรือเราใช้ซอฟต์แวร์ Wallet เนี่ย มันจะมีคำทั้งหมด 12 คำ 24 คำ ตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวที่ generate ที่เขาเรียกว่า private key นะครับ เพราะนั้นอยากให้เพื่อนเข้าใจและระมัดระวังในการใช้ให้ดีๆนะครับ อย่าเปิดเผย seed อย่าเปิดเผย private key ให้คนอื่นเขารู้นะ ไม่งั้นคุณอาจจะโดนขโมย Digital Asset ได้ครับ